สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ชูวิทย์ควงอนันต์ชัย ยื่นฟ้องสันธนะ สาม ข้อหา เรียกค่าเสียหาย หนึ่งร้อย ล้าน ปมกล่าวหาโรงแรมลูกมั่วสุมยาเสพติด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ อดีตเจ้าพ่ออาบอบนวด เดินทางมาพร้อมกับ นายอนันต์ชัยชัยเดช ทนายความ เพื่อยื่นฟ้องต่อนายสันธนะประยุรรัตน์ อดีตตำรวจสันติบาลในข้อหาแจ้งความเท็จ อันเกี่ยวกับความผิดอาญาที่ไม่ได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น สร้างพยานหลักฐานเท็จ และหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา นอกจากนี้ยังฟ้องเป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา เรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาท จากกรณีที่นายสันธนะกล่าวหาว่าที่โรงแรมเดอะเดวิส คอนเนอร์วิง ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ แขวงคลองตัน เขตคลองเตย ของบุตรชายนายชูวิทย์ เป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดของนักท่องเที่ยว มีการสร้างพยานหลักฐานเท็จ โดยการแอบถ่ายและนำคลิปวิดีโอไปแจ้งความกับตำรวจ สน.ทองหล่อ ซึ่งพยานหลักฐานดังกล่าวไม่มีความชัดเจน ส่งผลให้ชื่อเสียงของโรงแรมและนายชูวิทย์เสื่อมเสีย วันนี้ถึงมายื่นฟ้องนายสันธนะ โดยมีบริษัทต้นตระกูลจำกัดเป็นโจทก์ที่หนึ่ง และมีนายชูวิทย์เป็นโจทก์ที่สอง นายชูวิทย์เปิดเผยว่า วันนี้จะขอใช้สิทธิ์ทางกฎหมาย โดยมาพึ่งศาลสถิตยุติธรรม เพื่อเอาผิดกับนายสันธนะ ไม่ให้ไปทำแบบนี้กับใครอีก และฝากถึงนายสันธนะ ถ้าจะสู้กับตนขอให้สู้แบบลูกผู้ชาย โดยวันพรุ่งนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จะนำข้อมูลและหลักฐานเกี่ยวกับนายทุนจีนสีเทา และข้อมูลของนายสันธนะ ถึงสาเหตุที่ถูกไล่ออกจากข้าราชการตำรวจ ไปยื่นให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบที่รัฐสภาเพื่อตรวจสอบด้วย ด้านนายอนันต์ชัยชัยเดช ทนายความระบุว่า การกระทำของนายสันธนะเข้าข่ายความผิดทั้งสามข้อหาที่กล่าวมา เป็นความผิดทางอาญาที่เกี่ยวเนื่องกับความผิดทางแพ่ง และการตัดสินใจมาว่าความคดีนี้ให้กับนายชูวิทย์เพราะนายชูวิทย์เป็นเหมือนโจรกลับใจที่หันมาทำความดีเพื่อประเทศชาติ สมควรได้รับการช่วยเหลือ จึงมอบพระองคุลีมานให้ชูวิทย์ไว้ปกป้องคุ้มครอง และฝากถึงนายสันธนะด้วยว่า หากกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเมื่อไหร่ จะมอบพระองคุลีมานให้อีกหนึ่งองค์ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ